สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กำลังจะเอาไปปล่อย เห็นเลขโผล่ที่หางชัดมาก หนุ่มไปตลาดเจอปลาไหลโผล่หัวขึ้นมา เลยซื้อมาปล่อย พรุ่งนี้แล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกห้า เชื่อว่าหลายคนกำลังมองหาเลขเด็ดที่จะซื้อ เรามีแนวทางมาฝาก เป็นคลิปจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง เจ้าของคลิประบุว่าไปตลาดตอนเย็น เจอปลาไหลโผล่หัวขึ้นมา สงสัยเขาอยากรอดชีวิต โดยพบว่ามีเลขโผล่ที่หางปลาไหลพอดี ไม่ได้มีคนมาเขียนไว้ แถมยังซื้อมาตัวละ แปดสิบ อีกด้วย หลังจากนั้นชาว TikTok แสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย โดยเลขที่หางปลาไหลเป็นเลข แปดศูนย์ หรือ แปดแปด โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ